สวัสดีครับ Bass Friend นะครับ วันนี้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆก็คือ sound มันไม่ดีเลยใช่ไหม เพราะว่า มันไม่ดีเลย เพราะว่าปกติเวลาผมอัดอ่ะผมจะมีตัวช่วยในการอัดทุกๆ ครั้งให้ sound มันออกมา ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าแหละ เพราะว่าเขา ได้จากเราไปแล้วครับ อันนี้คือ จะบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีก็ไม่ใช่ จะเป็นสปอนเซอร์ก็ไม่ใช่ แต่เขาอยู่เบื้องหลัง การทำคลิป cover ของผม อยู่เบื้องหลังการทำ bass sharing หรือ Bass Friend อยู่ตลอดเวลาครับ แต่เขาจากเราไปแล้ว ซึ่งอันนั้นไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าผม ซื้อมาใหม่แล้วนะครับ ที่ผมถือตัวนี้คือ iRig นะครับ iRig Pre นะครับ ส่วนที่ผมซื้อมาใหม่โดนมาใหม่เนี่ย ชื่อเรียกว่า iRig Pre 2 เดี๋ยวมาแกะกล่องกันว่า ข้างในเป็นไง แต่จริงๆแกะไปแล้วแหละ แต่ว่ามาประกอบแกะใหม่ ให้ดูเรียวๆนะครับอ่ะ ชมกันว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวจะ set up ให้ดูด้วยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ iRig Pre 2 ที่ผมซื้อจาก proplugin นะครับ ล่าสุดนะครับ มาแทนตัวเก่า เดี๋ยวมานั่งแกะกล่องกัน จริงๆผมแอบแกะไปแล้วแหละ แต่ว่า มาแกะให้ดูว่าเวลาแกะจริงๆจะเจออะไรบ้างนะครับ แพ็กเกจตัวนี้กับตัวก่อนก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างของแกะไม่ทันเสร็จเลยฉีกแล้ว เกิดพังขึ้นมานี่ใช้ไม่ได้ยังไม่ test ด้วยครับ โอเค ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตัวนี้จริงๆมันเหมาะกับคนที่ low technology แบบผมนั่นแหละ เพราะว่าเวลาผมทำคลิป ไม่ว่าจะเป็น cover หรือว่า รีวิวหรือว่า Bass Friend นะครับ หรือ bass sharing เนี่ย ผมใช้ ตัวนี้ตัวเดียวเลยง่ายๆนะครับ โอเค ตัวนี้อย่างแรกที่จะต่างจากรุ่นก่อนนะคือถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าอะครับ ตัวนี้จะเป็นถ่าน 9 โวลต์ อันนี้เปลี่ยนเป็นถ่าน AA นะครับ 2 ก้อนนะครับ ซึ่งเขาให้มาฟรีด้วยนะครับ เป็นยี่ห้อวาต้าไม่รู้จักหรอกปกติใช้แต่ฟิลิป นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อน iRig Pre 2 เนี่ยไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับ ทุกอย่างง่ายดายหมด นะครับ ก็คือเริ่มจาก ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ฝั่งนี้จะเป็นตัว จะมี2สวิตช์สวิตช์แรกคือ off on แล้วก็ 48 โวลต์ 48 โวลต์ในกรณีของไมค์ที่เราจะต้องปล่อย phantom อะครับ ก็จะดันให้สุด คราวนี้อันนี้ก็เป็น gain แต่ว่าอันนี้จะดีกว่าปีวัน ตัวแรกคืออันแรกของปีวันเนี่ยมันจะไม่มีตัวเลขบอก gain เพราะฉะนั้นช่วงที่ผมตัด YouTube ช่วงแรกๆ ใหม่ๆอะครับ ผมจะมีปัญหาเรื่องเดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็เบาแล้วก็จำไม่ได้ว่าเคย mark ไว้ตรงไหน อันนี้ก็จะมีเลเวลตั้งแต่0ถึง10นะครับ แล้วพอเวลาเราเปิด on นะครับปุ๊บ ไฟเขียวจะขึ้นนะครับเห็นไหมแต่พอกด พอขึ้นไป 48 โวลต์ปุ๊บไฟแดงก็จะขึ้นนี่กรณีที่ปล่อยไปที่เป็น phantom นะครับ โอเค ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Direct Monitor เป็นส่วนของเวลามันจะมีหูฟังตรงนี้ครับบางทีบางคนอัด cover ตัวเดียวเนี่ย ก็จะได้ใส่เสียบหูฟังได้นะครับแล้วก็ เราเปิดมอนิเตอร์ก็จะทำงานแล้วเหมือนกันเหมือนกับฝั่ง gain เลยก็จะมี volume 0 ถึง 10นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าโดยปกติเนี่ย iRig ตัวนี้เวลาผมต่อผมจะต่อผ่านหลัง สัญญาณ XLR ที่รวมไปในหัวแอมของ Warwick ครับตัว หัว1,000 วัตต์ที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทุกอย่างผมจะจบอยู่ใน loop Boss เข้าไปที่หัวแอมแล้วก็ direct เป็นสัญญาณ XLR เข้าไปที่ iRig เข้ามาที่รูนี้ครับ นะครับคราวนี้เดี๋ยววันนี้จะ setup แบบง่ายๆให้ดูนะครับก็คือ สายแจ็คนะครับจาก Woxwaxcable นะครับเสียบไปที่ ตูดของ iRig ชับเนี่ย นะครับแล้วก็ แต่จะ test แค่สัญญาณไมค์แล้วกันเนาะเพราะว่าง่ายๆส่วนแล้วก็หยิบไมโครโฟนขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ นี่ซึ่งไมโครโฟน ที่ผมใช้วันนี้เป็นของ SE นะครับ V7 Signature Billy Gibbons ซึ่งตัวแทนจำหน่ายก็คือ ผมบักอินครับ ปกติ ใช้ยี่ห้ออื่นแต่วันนี้ของผมบักอินไงก็เลยอวยกันเต็มที่นะครับเผื่อว่าจะได้สปอนเซอร์ใหม่เพิ่มนะครับ <laughs> เล็ก tie-in แบบนี้นะครับง่ายๆโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าสัญญาณตอนนี้กับตอนที่หลังจากผ่าน iRig แล้วเนี่ยมันต่างกันไหม
ทุกคนครับอันนี้คือเสียง ของ การพูดนะครับโดยการผ่าน iRig นะครับ ซีรีส์2นะครับที่ผมเพิ่งซื้อมา เพื่อนสังเกตดูไหมว่ามันมีความต่างเพราะว่ามันจะไม่มีเสียงรบกวนเลยโดยเพราะเราอัดผ่านไมค์ handheld ด้วยเสียงกวนก็ยิ่งน้อยเลยนะครับ ก็อันนี้แหละคือวิธีการทำ YouTube แบบของผมก็คือใช้อุปกรณ์ง่ายๆครับก็คือใช้แค่ iRig นี่แหละแต่ผมก่อนจะจากการผมเล่า สาเหตุการที่ผมตัดสินใจใช้ iRig ก็ให้เพื่อนๆฟังนิดนึงแล้วกันก็คือตอนแรกเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยผมก็อยากจะทำคลิป cover อยากจะทำ ตอนนั้นยังไม่อยากตอนนั้นยังไม่มีช่องไอ Bass Friend กับ Bass Sharing เลยนะผมอยากทำคลิป cover ผมก็เลยโทรไปหาลูกศิษย์ผมคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นเขาเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของ บริษัทร้านโปรบักอินผมก็ปรึกษาว่า จะ อาจารย์อยากจะทำคลิป cover อะไรเงี้ยเฟนแนะนำอาจารย์ได้ไหมชื่อน้องเฟน เฟนก็บอกว่า โหตอนแรกเขา list มาเป็นรายชื่อเป็นแบบอาจารย์ต้องมี โปรแกรม Cubase Logic Pro อะไรต้องมี อะไรแบบต้องมี sound card มากมาย ผมบอกว่าเฟน มือถือจารย์เนี่ย ทุกวันนี้ใช้เป็นแค่ Facebook กับ IG แล้วก็ Metronome กับ Drum Genius ในมือถือเพราะงั้น ขอมันง่ายกว่านั้นได้ไหมเฟนก็บอก งั้น ถ้าอาจารย์จะ เชยขนาดนั้น ผมแนะนำ iRig แล้วกันครับ ผมก็ เออลองดูลองดูแล้วส่งมามันง่ายมากนะครับ มันมีแค่ ตัวอย่างที่ผมให้เห็นตอนต้นนะครับ แล้วก็ทุกอย่างมันง่ายหมดเลยก็คือตามขั้นตอนเลยก็คือ เอา ทุกอย่างเสียบไปใน setup ให้พร้อมก่อนนะครับ อย่างเวลาผมทำ bass sharing ปกติก็จะเสียบทุกอย่างไปใน loop ของ Boss แล้วก็เสียบไมค์ด้วยพอสัญญาณเสียงทุกอย่างก็มาลงที่หัว amp ของ Warwick ที่ปกติจะวางอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็หลังหัว amp Warwick อ่ะก็จะมีสัญญาณ XLR ผมเอาสัญญาณ XLR เนี่ยยิงเข้าไปใน iRig แล้วก็เข้ามือถือเลย ตัดต่อก็ง่ายได้มากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจทำ YouTube แบบผมทำคลิป cover แล้วก็ไม่ได้แบบมีความรู้เรื่องโปรแกรมดนตรีอะไรมากมาย ผม iRig ที่เป็น ตัวเขาเรียกนะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนอยากจะทำ YouTube เลยนะครับ ยังไงก็ ฝากแล้วกันถ้าเกิดสนใจผลิตภัณฑ์ของ iRig นะครับ ก็ไม่ยากไม่เย็นนะครับ ติดต่อไปที่ร้าน Pro Plugin นะครับ แล้วก็ ไมโครโฟนที่ใช้อัดวันนี้เหมือนกันนะครับ เป็นยี่ห้อ SE รุ่น V7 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 เป็น signature ของ Billy Gibbons นะครับ ก็ สนใจไมค์ของ SE ก็ติดต่อไปที่ Pro Plugin ได้เลยนะครับ เฮ้ยว่าไปก็ channel ผมก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับ จากไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์ฮงเซ้งเรื่องสายนะครับคอร์ด เรายังไม่มี ไมค์ดีๆเลย เราก็ไม่รู้ว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดี ที่ไหนที่มีน้ำใจ ช่วยเหลือ ไมค์ ในการทำ YouTube หรือเปล่านะครับ ก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ยังไงช่องเรายังขาดไมค์อยู่ SE ที่เป็นไมค์ที่ดีนะครับ ผมก็ติดตามไมค์แบรนด์นี้มาตลอดนะครับ ยังไงวันนี้ Bass Sharing เฮ้ย วันนี้มันช่องวันนี้มันเป็น Bass Friend Bass Friend ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกับ Bass Sharing นะครับ เดี๋ยวจะทำวิดีโอสอนแล้ว เพราะว่า ตุปปัดตุปเป <laughs> iRig เสียอะไรโอ้อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่วุ่นวายมากๆยังไงก็ Bass Friend นะครับ ลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ